ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะพาท่านผู้ชม มา มาทำความรู้จักนะครับมาทำความรู้จัก คำว่าโคกหนองนานะครับคำว่าโคกหนองนา มันเกิดมาจาก แบบไหนนะครับ มันเกิดมาได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชม ถึงว่ามันมีคำว่าโคกหนองนาขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็จะหาท่านผู้ชมมาทำความเข้าใจก่อนนะครับก็ เอาเพียงคร่าวๆนะครับเอาเพียงคร่าวๆท่านผู้ชม ก็ถ้าละเอียดมากมันก็ จะยืดเยื้อและยืดยาวนะครับ <coughs> คำว่าโคกหนองนานะครับท่านผู้ชม เราต้องมาทำความเข้าใจและผมจะมาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อน คำว่าโคก โคกคำนี้ คือบนโคกบนเนินบนเขานะครับท่านผู้ชม บนเนินบนโคกบนเขาบนดอย คือที่สูงนะครับ บางคนก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับนึกไม่ถึงคำว่าโคก โคกมันคือโคกลักษณะมันเป็นอย่างไร ผมว่าเชื่อหลายคน อาจเคยทำนานะครับเคยทำนา ตรงที่นาสูงๆนะบางทีเขาอาจจะเรียกกันว่าที่น้ำท่วมไม่ถึงนะอาจใช้คำนั้น คำว่าเป็นโคกนะครับที่น้ำไม่ท่วมตรงนั้นนะโคกมันสูงนะครับก็ในลักษณะนั้นนะครับ แต่อันนี้ที่ผมให้ท่านผู้ชมดูอยู่ในขณะนี้ ก็เปรียบเสมือนอย่างนี้นะครับ เปรียบเสมือนอย่างนี้ที่สูงนะครับ แล้ว มันคำว่าเป็นที่มาคำว่าโคกนะครับ หนองทีนี้มามาคำว่าหนอง หนองเกิดจากอะไรนะครับหนองคำว่าหนองหนองมาจากไหนนะครับท่านผู้ชม หนองมันจะมีคำเกี่ยวข้องอยู่ว่า ห้วยหนองคลองบึงนะครับใช่ไหมครับท่านผู้ชม อันนี้คำว่าหนอง ตอนแรกมันต้องมีคำว่าหนองก่อน คำว่าหนองก็คือ การเป็นปักเป็นแอ่งเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นแหล่งน้ำ ท่านผู้ชม คำว่า หนองนะครับ นี่นะครับก็เปรียบเสมือนอย่างนี้นะครับนี่ก็คือที่ต่ำ เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำ คำว่าโคกแล้วก็เป็นหนองนะครับเป็นหนอง หนองเนี่ยก็เป็นที่ต่ำเนี่ยเป็นบอกเป็นเองนะครับเป็นเอง ก็คือการเป็นแหล่งน้ำนะครับท่านผู้ชมคือการเป็นแหล่งน้ำ แล้วทีเนี้ยการเป็นแหล่งน้ำ แหล่งน้ำก็คือปัจจัยที่สำคัญนะครับปัจจัยที่สำคัญ คือแหล่งน้ำไม่ว่าน้ำทำการเกษตร อย่างน้อยๆต้องน้ำ อุปบริโภค อุปโภคบริโภคนะนะครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับการเรื่องน้ำ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องนานะครับ คือเรื่องนาเรื่องนาก็ คือ สิ่งที่ปลูกข้าวที่ทำมาหากินนะครับทำมาหากิน ท่านผู้ชม อันนี้มันอยู่ใน คำว่าโคกหนองนานะครับโคก ผมก็ได้พูดไปแล้วข้างต้นนะครับรายละเอียดหนอง หนองก็คือ เป็นหนองเป็นแอ่งเป็นน้ำ ที่รองรับน้ำนะครับที่ต้องมีน้ำไว้ ต้องมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้องมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก่อนที่จะมาเป็นนานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นนา มันต้อง พื้นที่ต้องเหมาะสมนะครับพื้นที่ต้องเหมาะสม แก่การเพาะปลูก นะครับ ทำไร่ทำนานะครับ ทำสม แล้วมันถึงว่ามันมีโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับ ก็ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่ ไร่นาสวนผสมนะครับท่านผู้ชม อันเนี้ยนะครับมันถึงต้องดูเหมาะสม แล้วความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมนะครับ ความเพียบพร้อม ความสะดวกสบายนะครับความสะดวกสบาย ในทุกสิ่งทุกด้าน นะครับในทุกสิ่งทุกด้าน แม้แต่ว่าการจะเป็นถนนหนทางก็ตามนะครับสมัยนี้นะครับ มันถึงเป็นคำว่าออกมา เป็นโคกหนองนานะครับ คำว่าโคกหนองนาเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าพูดกันตามคำจริงแล้ว นะครับ มันคือแหล่งอุดมสมบูรณ์ คือความสะดวกสบายเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ สะดวกสบายทุกแง่ทุกมุมนะครับ ทุกแง่ทุกมุม ไม่ว่าจะเป็น แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์พื้นที่ทำมาหากิน เหมาะสมนะครับ พื้นที่ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยเหมาะสมน้ำไม่ท่วมนะครับ แหล่งน้ำน้ำต้องไม่แล้งพื้นที่ต้อง มีพื้นที่ทำไร่ทำนาทำมาหากิน คือความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ก็มันมีที่มาอีกอยู่หนึ่งคำก็คือว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับถึงปัจจุบันนี้ นะครับถึง มันมีคำพูดนี้ออกมานะครับคือความอุดมสมบูรณ์ถ้าอุดมสมบูรณ์แล้ว ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ มันต้นกำเนิดที่จะมาเป็นโคกหนองนา มันก็คือมาจาก บรรพบุรุษของเรานะครับ บรรพบุรุษของเราหรือคนเก่าคน แก่ของเรานะครับ ที่เขาไปตั้งรกรากนะครับ ไปตั้งรกรากที่ ก่อนจะไปเป็นตั้งหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไปเป็นหมู่บ้าน ขึ้นมาถึงอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาแลเห็นเขามองเห็น ในสิ่งที่องค์ประกอบนะครับ สิ่งที่องค์ประกอบ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พร้อมอำนวยความสะดวก ความสบายทุกอย่าง แม้แต่ว่าเป็นด้าน ทางการทำมาหากินนะครับ การทำมาหากิน หรือว่า จะเป็นก้านด้านใดๆต่างๆนะครับ ด้านใดๆต่างๆ ก็คือเป็นสิ่ง ที่เอื้ออำนวยความประโยชน์ ให้เราในความสะดวกสบายนะครับ นี่ถึงว่า แล้วมันถึงว่ามีโครงการแล้วมีคำว่า มันเป็นคำว่าโคกหนองนาขึ้นมานะครับท่านผู้ชมมันถึงว่า เขาว่ามันเป็นโคกหนองนาขึ้นมา ถึงว่ามีคำนี้ขึ้นมาออกมาเป็นโคกหนองนา แล้วปัจจุบันเนี้ย มันนำมาสิ่งที่ เราเอามาทำนะครับ ซึ่งความเจริญมันมาถึงแล้ว ความขาดแคลน ความ ขาดแคลนมันมันมีเยอะขึ้นนะครับ ที่มันไม่มีนะครับ ก็เลย มันมีทำอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เลยมันเป็นที่มาของ การเรามาทำเอามาปรับปรุงใช้การที่ ให้เป็นโคกหนองนาในปัจจุบันนะครับ อันนี้ใน ที่มาที่ไปที่มาของโคกหนองนา นะครับ ในที่โคกหนองนา อันนี้ก็ต้อง เอาแค่โดยคร่าวๆพอเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ